เอาเราโอเคนะผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DRI GAMER นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็พาทุกคนมาเล่น Roblox นั่นเอง ส่วนฉากข้างหลังก็อย่าไปสนใจมากนะ เพราะมันก็แค่ฉากนะครับผมซึ่งจะเล่นอะไรเนี่ยก็ ดูเลย โอ้ยมึงคิดว่ากูจะเล่นแบบอะไรถ่าย
แบบอะไร
แบบผี
อีกแล้วเหรอ
อย่าใช้คำว่าอีกแล้ว เนื่องจากว่ารอบที่แล้วก็ไม่ได้เล่น มาเล่น The Mimic เอาอันแรกเข้ามา โอ้ยคนเข้ามาเต็มเลย คือเลย ไม่สน สวัสดีจ้า นี่ที่ไหนเนี่ย เออมันคือ โรงเรียนแปลภาษาก่อน เฮ้ยเราไปเลยเราไปกันเลย นี่ประตู ประตูนี้เหมือนจะล็อก บางทีฉันควรใช้ประตูหลัง โอเค ไปก็ได้ไหนประตูหลังล่ะ
ไม่เหี้ยตกใจ
อู้นี่ไงประตูหลัง
โหโรงเรียนเน่ามาก
นี่เป็นล็อกเกอร์เราสามารถเปิดได้หรือเปล่า ไม่ได้ นี่อะไร ประตู เปิดไม่เห็นได้เลย
เดี๋ยวเราปิดเสียงก่อน
ถ้าเปิดไม่ได้ก็อย่าเรียกตัวเองว่าประตู อูมีกระเป๋านักเรียน วางทิ้งเอาไว้ แต่ต้องไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยเจอทางไปต่อแล้ว ว้าว
ไหน
เดินดองแดงดองแดงไปเรื่อยๆ โอ้สวัสดีจ้า
ไม่ได้เสื้อหา
ต้องไปทางไหนอ่ะ อุ้ยเห็นประตูที่โดนไม้ล็อกเอาไว้ ไม่เห็นไปได้เลย ต้องไปทางไหนวะ เกตแม่ เฮ้ย เจอแล้วประตูปริศนา เปิดได้ด้วย ปื้อ
ตรงยิง
ตู สนามบาส ฉันต้องไปที่อีกด้านหนึ่งของโรงยิม
อะไร
ฉันขอตรวจสอบว่าสระว่ายน้ำโอเค
ลาคูต้า
เราจะไปที่สระว่ายน้ำ เฮ้ยนี่ประตูนี้เปิดได้อ้าวต้องใช้กุญแจ ต้องหากุญแจ
ต้องหา
ต้องหากุญแจเย็ดแม่ อู้ตรงนี้มีประตู วินี่ไงเจอแล้วสระว่ายน้ำ
หึ อีสัตว์แบบฟังหน่อย
ตรงนี้มีรั้วโรงเรียน อู้มีอะไรนะมันคืออะไรแฮะ
ห่วงยาง
ตู้เปิดได้ไหมอ่ะ
อะไร เปิดได้
อีเชี่ยกูคุยกับประตูบานที่กูดูอยู่เนาะ เจอที่บัสซ่อมบัสซ่อม open the envelope of the แต่อ่านไม่ออก
อุ้ยมึง ทีนี้ไม่เล่นน้ำหรอก
เนี่ยมีห้ องปริศนา อู้เข้ามามียานมีขยะ มีกุญแจ
เฮ้ยกุญแจ
ไปดีกว่าเหม็น
คือได้กลิ่นด้วย มีดิวิ่งไม่เลิกว่ะกูวิ่งไม่ได้เนี่ย
ค้นหาชั้นใต้ดิน
อุ้ยเฮียตกใจ
ได้เลยฉันจะค้นหาชั้นใต้ดิน อื่นๆเราต้องดูห้องเปิดได้ไหม มีห้องน้ำด้วย ช
โอ้ยอ่านี
ไร Be continue I don't just because then turn back before too late แต่เราจะต้อง ไปเดินสำรวจห้องอื่น
ไปมึง
เฮ้ยตรงนี้มีประตูด้วย ถ้าเราเปิดไปเราอาจ
นี่ตรงนี้มัน วะ
เจอกับ หมูเด้ง อู้ดี believe อุ้ยเจอกุญแจ พบกุญแจหมายเลข2
อุ้ยไม่เห็นผีอีเหี้ยไม่ชอบเลย
สวัสดีจ้าไปละไปละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวเฉยเลย
สี่เดี๋ยวมาบังประตูเอ้าประตูเปิดไม่ได้อ่ะ
อีดี อ้าว
หรือง่ายไม่ให้กูเปิดประตูเดี๋ยวกูก็เอากุญแจแทงปากแล้วหรอก
มาแล้ว
มาเรียกกุญแจมาได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาประตูเปิดกัน สิไปเปิดประตูไหนล่ะ
นี่ตรงนี้ ตรงนี้มีประตู
ต้นซากุระเติบโตได้ยังไงวิไหน
นี่ เปิดไม่ได้ช่างเถอะ
โอ้ดินทับขนาดนี้มันจะเปิดยังไงเออง่ายดูละ
ไหน
วิ่งไปไหนสักไกลเลยอีเหี้ยอยู่ที่เดิมนี่แหละ
อ้าวอีนี่ ห้องอะไรอยู่ไหน
ประตูอยู่ห้องข้างหน้า จำห้องที่เจอผีได้ปะ
อ่าได้
นั่นแหละ อยู่ตรงนี้
<laughs>
กูวิ่งไปสักไกลเลยอุ้ยเราสามารถได้เป็นโนได้ ก็แย่แล้วเล่นไม่ได้
ห้องอะไร
เราต้องไปทางไหนอ่ะเราต้องหาห้องใต้ดินอู้นี่ไงเจอห้องใต้ดินแล้วโอ้โหยาวมากไม่อ่านหรอกไปละ ไม่ขอฟังคำเตือนใดๆทั้งสิ้น มีการวาร์ปอ้าวตรงนั้นมีทาง ว้าวเลยล่ะว้าวซ่า5 บาท เรากำลังจะไปตรงนั้น ลองไปสิ
เอ้ยนี่เรื่องแสง
วิ่งวิ่งวิ่ง
ผีปะข้างหน้า
มันไม่ใช่ประตูนี่นะมันเป็นสิ่งประตูอ้าวหายไปแล้ว
ยังอยู่อีก
ไม่ได้หายนี่
อีดีเราวิ่งหา
ไม่ตอนหลังเป็นสีขาวเดี๋ยวกูวิ่งมาหาทางเข้าก่อนจะวิ่งแล้วนะ
สีแดงแล้ว
จะวิ่งแล้วนะหนึ่งสองเดี๋ยวผมวิ่งแล้วพี่ค่อยเริ่มนะหนึ่งสองสามไปแล้วกูวิ่งแล้วโอ้ยแล้ววิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วโอ้ย
จับไหล่กูนะไอ้เหี้ย
ไม่มีใครมาไอ้สัตว์กระโตกกระตากไปเอง
อันนี้เสร็จยัง
ไอ้นี่คืออะไร
เจแปนิสไม่จีนนี่หว่า
อันนี้ผีจีนเหรอเนี่ย เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นนี่
มันจะจีนญี่ปุ่นเอาสักอย่างเตย
ญี่ปุ่นแหละเนาะ โอ้ยแพนิค แบบก็ไม่โหลด
ตรงนั้นมีทางข้างหน้าด้วย
อุ้ยหี
อุ้ยว้าว
อีเหี้ย
มาหลอกกันทำไมนะ
ยิ้มสวยเชียว ดีนะไม่นอนคืน
เป็นทางข้างหน้ามีประตูหนึ่งบานตามหากุญแจต่างประตูที่ซ่อนอยู่โอ้โหกูสัมผัสได้ว่าจะมีผีวิ่งไล่แน่นอนนะทรงนี้
โอ้ยปล่อยกูตายไปเถอะน่าจะขนาดเนี้ย
ต้องหากุญแจเหรอ
โอ้ยอีเหี้ยกูไม่ชอบเลย
The Mimic นะคือถ้าหน้าจอซูมแสดงว่าผีมา
กูปิดหน้าจอแล้วอุ้ย
อ้าว กูอะไรของกูเออไปแล้วเครียดเดี๋ยวผีก็มาโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วทางไหนไม่รู้แต่มันมาแล้วเสียงกูวิ่งวิ่งวิ่ง
เลิกเลย
อ้าวทางตันทางตันเย็ดแม่ทางตันแล้วกูจะหนียังไงล่ะ
อุ้ยเหี้ย กูตายเลย ไม่ไหวนะเป็นเรื่องอะเจออย่างเงี้ยภาษาอะไรขอบเขตเวอร์
อืมเนี่ยมาเบียวแถวนี้นะเมื่อกี้ไปทางไหนนะไปทางนี้ไม่เจออะไรเลยนะเราไปทางนี้มั่ง
อีผีเหี้ย ทำกูไอสัตว์จะต้องหวังเอานะมึงอ่ะ
เหย็ดแม่ทางตัน
อุ้ย
ฮะ
โอเคไม่มีอะไรเพื่อน มันไม่มีไฟฉายไม่มีอะไรเลยเหรอมีแต่กระเป๋าไอ้กูเนี่ย
ตรงนี้มี ตรงนี้มีตรงนี้มีคนมีคนหวัดดี
อุ้ย
หวัดดี
ตายแล้ว
หวัดดีนายชื่ออะไรอ่ะอุ้ยได้กุญแจแล้วเราต้องไปหาทางออกเหรอ เจอกุญแจอ๋อกุญแจจำทางมาเอากุญแจได้ปะ
ได้
ได้อยู่แหละ ไม่ก็จะบอกว่า ต้องจำไว้เพราะว่าแบบ เออนู่นนี่นั่นอะกระโตกกระตี้กระตาโตอะ
เดี๋ยวกูเจออุ้ยเหี้ย
ว้าย
เหี้ยไม่เล่นกับแม่นะ
เลยตายปะ
ตายดิก็อยู่ข้างหลัง
ตายนี่กุญแจหายเลยอุตส่าห์เจอกุญแจแล้ว เอางี้กุญแจอ่ะเดี๋ยวเรานะทางมันไปไม่ยากมาก
อืมเลี้ยวซ้ายก็ตรงไป
เออเดี๋ยวเราไปเดินหานี่กับประตู ทิดแม่ประตูอยู่ไหนวะ
อุ้ยผีขี้บอกมาสิ
มันบอกถ้ามันบอกมันจะกินเราหรือเปล่ามันก็กินเราเนาะไม่ได้บอกเราหรอก
มันยิ้มให้เราแล้วก็ตายเลยอ่ะ
ไม่ต้องมายิ้มให้กู Don't smile to me โอ้โหหวัดดีเราไม่ได้เจอกันมาเลยนะ
มันที่ ไม่เป็นแบบเนี้ย
ขอบคุณหน้าอุ้ยเจอประตูแล้วเจอประตูแล้วประตูอยู่ทางนี้จำทางมาไม่ได้ด้วย
ว้าย
ทางก็ตันเย็ด
ว้ายผีอยู่ข้างใน
โคตรพ่อโคตรแม่มึงเถอะไอ้เด็กเหี้ย แม่งกูวิ่งละกูสับมั่ว มั่วแล้วครับ ใครแคร์ I don't care I don't care วิ่งวิ่งวิ่งโอ้สวัสดีจ้า
สรุป ใช่ผี เล่นกับแม่งไป
ฮ่าฮ่า
ฆ่าผี
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าโอ้ยโอ้วิ่งไม่ทันมันขายาวอ่ะ
อ่ะ
แล้วกลับไปเริ่มใหม่
เจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้ว
เราต้องเจอกูสิก็กูอยู่จุดเริ่มต้นนะ ไปเอากุญแจมาใหม่เลย
ไม่มึงไม่ขายคนเดียวอ่ะ
อ้าวแล้วกูต้องไขคนเดียวหรือไงล่ะ
เออนั่นแหละมึงผีตรงนั้น
ตรงไหนตรงนั้นน่ะ
ตรงสแกนตรงเนี้ย
อีเหี้ย
เหมือนแบบผีอยู่นี่
อย่ามาใกล้กูอย่ามาแตะตัวฉันอย่ามาแตะตัวฉันอย่ามาแตะตัวฉัน
ไม่
เอาประตูอยู่ทางไหนแล้ววะเอาเหี้ยทางตัน
ตายไหม
ไม่ตายวิ่งมั่วไปแล้ว
มึงกูเจอกุญแจแต่กูกลัวผีกูหันหน้าเข้า
เย็ดแม่ทางตัน เดี๋ยว ถ้ากูจะวิบัติก็เพราะทางตันนี่แหละ
อุ้ย
ช่างโง่เขลาสียิ่งนัก
ตกใจ นี่ไปทางไหนอะนี่ไปไหนอะ
เชี่ยกูหลอกอีผีส้นตีนนี่
ไม่เจอแล้ว
อ้าวเตยอยู่กับกูเหรอเนี่ยนึกว่าอยู่คนเดียว
เออกูเจอมาแล้วเพื่อนหางเด่นชิบหาย
แน่นอนห่างก็ซื้อมาแพงหลาย Robux เอาใหม่ตรงเนี้ยคือแบบตรงไหนต้องไปทางไหนต่อ
อันนี้ไม่คุ้นนะ
อ่า กลับไปเริ่มต้นใหม่ได้ปะ อีสัตว์นี่ทางนี้หรือเปล่า
นี่มันทางเดิม
อีเหี้ยทางไหนเนี่ย
นี่เราเดินไปเหรอ
ไม่ได้กูวิ่งทุกซอกเลยมาสิ มาก็เถอะผีก็ผีเถอะ
นั่นนั่นชิบหายแล้วกูอุ้ยอยู่คนเดียวอีกแล้ว
เอาวิ่งหาไปก่อนเดี๋ยวกูดูประตูใหม่ก่อนขอจำทางประตูแป๊บนึง
อุ้ย
อันนี้เป็นป้าย
อุ้ย อีโง่อีเหี้ยโอ๊ยทางตันว่ามึงฆ่ากูอ่ะกูยอมแล้วอ่ะเอาเหอะ
อันนี้ นี้เข้ามาทางป้ายใช่ไหม อ้าวอย่าเพิ่งกูกำลังพิสูจน์ทางอยู่อุ้ยเจอแล้วโอเคเข้าใจแล้วถึง signature อังแดกกูเลย กูเจอกุญแจแล้ว
อะไรอ่ะ
สวัสดีจ้า
อีรีบรอกูด้วย ใจเย็น
พร้อมนะกูจะวิ่งอะโอเคกูจำทางได้เดี๋ยวขอรี stamina แป๊บนึงชัดแบบชัดมากๆหรือว่าแบบ เงี้ย
ชัดมากมันไม่กระตุกอ่ะ
เอาไปยังไปไปไปตามมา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  ตามมา
ไม่เจอผีเลย
มามามาอ๋ออาอาฮะเชี่ยมันประตูมันอยู่ประตูอยู่ทางผีอ่ะประตูมันอยู่ทางอีผีเฮียนั่นน่ะ
โอ้ยอีผีส้นตีน
เดี๋ยวเอาใหม่แป๊บนึง แป๊บนึงนะ เราต้องวิ่งกลับไปทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีกันรีกัน
กลับไปเริ่มใหม่ไปอีกเอ้าเริ่มใหม่พอดีเลย
เดี๋ยว
ผีมันอยู่ทางประตูอ่ะนี่มาทางนี้
แต่มึง มึงวิ่งอะไรบอกกู
แล้ว ทำไมนะทางที่จะไปเจอประตูได้คือต้องเจอรูปภาพหนึ่งรูปแล้วก็อีกรูปหนึ่งเป็นสีเทาๆมั้ง ถ้าจำไม่ผิด นี่ทางนี้ ตามมาตามมา
แล้วเราก็เจอผี
อีผี โอ้ย ทางไหนวะนี่ใช่วะไม่ใช่อีเหี้ย
กูเจอกูเจอกูเจอว้ายเปิดผี
เออแหละ <laughs> เปิดให้ได้นะ
ว้าย กูออกแล้ว โอ้ย
อ้าวไปแล้วเหรอ
กูออกละจะถึงจะประตูนะ
ออกอะไร
มันไม่เสร็จหรอก
อ้าวมึงตายเหรอ
ไม่กูอยู่หน้าประตูเนี่ยประตู
อ้าวกูไปด้วยเลยกูไปด้วยแล้ว
ทางออก
อ้าวไหนมึงล่ะอ๋อมาแล้วสวัสดีจ้า
อ๋อมันยังไม่จบอีกเหรอ
อุ้ย หลุดมาอยู่ที่ป่าดงดิบ กูวิ่งดีกว่าเชี่ยเดินมาเลยจะถึงทางอาศัยยาวไกล
มีผีปะเนี่ย
นี่แมปอะไรโอ้โหเฮียนั่งดิด อะไรรออยู่เนี่ย สวัสดีจ้า อ้าอะไรเอ้า ตายไปแล้วพูดคุยกับชาวนา ไหนชาวนาล่ะ
กู
อืม ไปเถอะไปเล่นตรงนู้นไป
นี่นี่นี่เจอละ
ไหน farmer อุ้ยเหี้ยต้นข้าวแทงหน้ากู ดีคุณชาวนา
ไม่เสร็จกันก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มัน
สวัสดีคุณชาวนา ฉันยังไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลย ดีโปรดระวังที่นี่พี่ชายของฉันเพิ่งเข้าไปในเมืองแล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาตั้งแต่นั้น ฉันไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ได้นานแค่ไหนเธออาจจะอยู่ ดูเราอยู่ในขณะที่เรากำลังพูด อ้าวอีนี่
ทางนี้สวัสดี
พวกถ้ามอง ถ้าคุณเห็นผู้หญิงเล่นไพ่เลยคุณก็สายเกินไปแล้วยังไม่สายหรอกเพราะว่าพวกเรา มาจากบริษัทกำจัดผี เอาไปไหนของมึงควายกูไม่ใช่คนถ้ำนะไม่ใช่กูเข้าถ้ำเงี้ย
ว่าไปอ่อน
เอ้ามีโน้ตนี่โอ้ยเหี้ยภาษาส้นตีนเลยอ่ะไม่ออก
กว่าร้ายซ้ายดี
อ๋อแบบว่าฉันเห็นคุณก็คือ จับตาดูกูอยู่ใช่ไหมล่ะ
โอ้ยโรคจิตมาก
ไม่มีเสียงจับตาดูฮ่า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  แต่แทนแทนแทน
ไอ้นี่
แทนแทนเออ
โอ้ยรูปเหี้ยกูไม่ชอบเลยอันนี้ทนต้นลูกค้า
กู ไอซี มาสิจับกูให้ทันสิพวกกากอยว้าฮ่าว้าฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วว่า
ควาย แน่จริงก็จับกูให้ทันเต้มาเลยมาเลยบุกงูควาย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 อ้าฮ่าฮ่าฮ่า อย่าพึ่งนะ stamina จะหมดละอย่าพึ่งจับตอนนี้ถ้ากูจับกูตอนนี้
โอ้ย
stamina กูจะหมดเลยพวกโง่อ่ะ ไปดักทำไมเป็นโรคเอ๋อ
โอ้ยไม่ดีแป้งไหนอะอ๋อ
แอบอยู่ stamina หมด เอ้าไม่เห็นมีเลยไปไม่เห็นได้
โอ้ยไหน
ไปทางนี้ทางนี้เปล่าทางมั่ว <laughs> ไม่มีตรงนี้เลยต้องตรงไปข้างหน้าอันนี้เป็นแค่จุดให้เราพักหรือเปล่าแวะพัก
โอ้ยรูปปั้นเหี้ยนี่ทำกูเดินไม่ได้เนี่ย
อีเชี่ยเดี๋ยวกูเตะเลยควายมา speed run มาเลยมาเลย มาสิโอ้ยอีตัวนี้ตัวสูงมาก
มีตัวนี้ไล่ละ
นะ ผีปิ่นเอ้ยผีปิ่นญี่ปุ่น
หูปิด
ผีปรินผีอะไร อุ้ยอย่าเพิ่งไล่ฉันนะ อย่าเพิ่งไล่กูนะใจเย็นนะ stamina จะหมดแล้วนะ ใจเย็นๆนะ อุ้ยหมดพอดีเลยมีใครไล่กูปะวะอีเตยมายืนตรงนี้ก่อนเร็วๆถ้ามัน วิ่งก่อนช่างแม่มันเถอะใครจะไล่ก็ไล่ไปเลย เนี่ยอย่าพึ่งโอ้มันไล่จังเลยมัน
กูยัง
เดี๋ยวจะจริงๆแล้วเหรอ
อุ้ยนี่มันไล่ นี่มันไล่มึง
จริงปะ
ว้าย
อย่าไล่กู
ตัวเนี้ย อีลูกปั้น
stamina หมดใจเย็นนะพี่ๆผมขอเอาเวลาไฮเทคเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยผีเหี้ยตกใจ
เฮ้ย มาสิ
อุ้ยมึงแอบมองเราเว้ย
ฉันกล้าแอบมองกูเหรอให้อีนี่
เผลอเขินปะเอาไปไหนละ
เออกลัวสีสัตว์ไม่ใช่คน อ้าวที่นี่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ยแล้วกูเดินช้าเป็นเต่าเลย
อะไรอ่ะ
เอ้ยเหมือน
เอ้ยมีห้องมีอีกแล้วห้องใต้ดิน ดูเหมือนว่าด้านล่างจะเป็นสถานที่ที่ฉันสามารถลงไปได้
ไม่จริงอ่ะ อืม
ไอ้เหี้ยถ้ำ แหมชอบเล่นจังนะเขาวงกตน่ะ ต้องไปทางไหนอ่ะเราไปลองวนทางนี้ก่อนไหม
เอ้ยประตู
เฮ้ยมีประตูวิเศษต้องบอกข้าเถิดใครงับอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยไปได้ไปได้ cutscene
หนีออกจากโรงแรมอ๋อมี
มีจากโรงแรมเอ้า
อีดีอุ้ยเหี้ย กูโดนเลยเนี่ย อะไรเนี่ย
<laughs>
ไม่ทำเหี้ยเลยเอาไม่เป็นไรกูจำหน้าผีละตาเป็นงี้นี่
มึงใครอ่ะ
มันเป็นไรอ่ะ อุ้ย
ไป ไปแล้วคือความ ให้ช่วยไหมนี่คือสิ่งที่เธอทำอยู่นะ ทำอะไรอ่ะ
แค่
เพนกวินที่
สาม
นั่งผงาบผงาบกำลังจะหมดลมหายใจ ทำอะไรล่ะ คุณอาจจะสงสัยว่าเธอคือใครฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สิ่งที่ฉันรู้คือบุคคลชั่วร้ายบางประเภท อุ้ยลิฟต์นี่นะขึ้นแล้ว
มันแปลไทยเรื่องอะไรเงี้ย
ขึ้นลิฟต์แล้วออกเลยได้ปะ โอ้ยกูไม่อยากคุยกับมึงแล้วแพนกวินปล่อยกูออกไป
ไปขึ้นลิฟต์หนี
มัน
กด
อะไรล่ะ มันเกี่ยวข้องกับตำนานญี่ปุ่นที่ฉันเคยได้ยินมา
อุ้ย อุ้ย
ฉันไม่ได้จดจำอะไรมากแต่ฉันรู้ว่าสามารถพาคุณไปที่ใดก็ตามที่เธอต้องการ
อุ้ย อีดีช่วยด้วยอีดี
ช่วยอะไรยังออกจากเพนกวินไม่ได้เลย
มึงก็ไปกดลิฟต์แล้วมันมีไหนไม่รู้อ่ะ
ในที่สุด ผู้ที่ถูกเล็งไปเจอจะตกอยู่ในความวุ่นวาย
อีดีมึงกดลิฟต์ดิ
กูคุยกับเพนกวินอยู่
ว้ายกูเจอผีแล้วอีเหี้ย
ได้ฟังเสียงที่แบบของเธอแล้ว
วิ่งไวมาก
เออคุณขยับไม่ได้เพนกวินมันรั้งเอาไว้ ฉันอยู่ที่นี่มานานเกินไปคุณไม่สามารถหลบหนีฉันได้
อีดีมึงกด กด รู้ยังแม่มันเหนือว่าของ
ฉันได้ลองหลายครั้งแล้ว
หนีออกมา
ฉันได้ลอง กูไปได้อย่ามาพูดอย่างนี้นะเพนกวิน
อีดิฟมึง
เลิกคุยกับกูสักที ไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้ฟังไม่รู้เรื่องไอ้เวร
เห็นคนยัง กูเจอผีเนี่ย
มาแล้วขึ้นลิฟต์กันเถอะ ไหนมาดูดิ
อีดอกผีซิ่งมากบอกตรง
เอางี้เดี๋ยวรอมันวนมารอบหนึ่งแล้วค่อยไปไหม
อืมเดี๋ยวมา
หรือเราจะไปเลยผีเป็นไงอุ้ยนั่นไงโอ้โหอีเดงตุ้งเตงตุ้งเตงมาก
อุ้ยดิไปไหนอะดิมันไม่เลี้ยวมาหาเรา
อยู่นี่
มันไม่เลี้ยวด้วย
กูไปทางนี้
มีกี่ตัวเนี่ย
ตัวเดียวสิเหี้ยตัวเดียวก็พอละ กูรู้แล้วเดี๋ยวทางมันก็บรรจบให้เรามาเจอกันนั่นแหละ เอ้าไม่ใช่ อ้าวเอาแล้วล่ะยังไงล่ะกูว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวได้เจอมันแน่ถ้าเจอมันกูต้องทำไงเนี่ย
หนี
อุ้ยหวัดดีอุ้ยทางอะไรอุ้ยลิฟต์เลยลิฟต์อยู่นี่วิ่งมาแล้วผีมาข้างหลังแล้วเร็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 วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ว้ายเป็นแดกกูรักงูแต่มันบอกให้เราหาทางออกจากโรงแรมแต่ว่าตอนนี้โอ้เราต้องจำทางอีกแล้วเนี่ย
โอ้โห ตายเหี้ย
จำไม่ได้สิ ความจำยิ่งสั้นๆอยู่มีผีแบบวะเนี่ย
ผีบักอะไรเงี้ย
เออบักไปคอยบักสาธุ
ไหนผีวะมึงเออปะเนี่ย สิ่งที่กูรออยู่เนี่ย
เอางี้ มากลับไปจำทางใหม่ก่อนเราต้องไปทางไหน
มันคุยลืมไปแล้ว
ตอนนั้นมีไฟด้วยโอ้ย
อุ้ยอะไร
ไอ้หน้าเหี้ยไปทางไหนวะ ลืมแล้วอะ
นี่กูเตะกัน
เตยมาแล้วค่ะมาเลยข้างหลังมึงข้างหลังมึงไปเลยตรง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 
อุ้ยมันจะไม่เข้าจะหมดแล้วอ่ะ
เอาวนทางวนโอ้วนวนวนกูวนแล้วครับกูวนอีกแล้ววนแล้วก็ตรงแล้ววนแล้วก็ตรงนะครับทุกคนแล้วก็เลี้ยวไปหนึ่งที
อัพลงหมดแล้ว ฟังใจสั่นมาก
หลังจากนั้นแล้วก็ตรงไปอีผีเฮียนั่นมันคานได้มันเดินสี่ขานะมันไม่ได้เดินขาเดียวอ้ามันไต่กำแพงมา
มันไล่กู
เตยกูอุ้ย <laughs> เตยกูมาทางตันน่ะ เตยอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยนี่จะไปผีแบงนั้นนี่ผีแบงนั้น
เอ้าเตยยังอยู่เหรอแล้วต้องไปทางไหนอ่ะ เราก็ต้องตรงไปนี่เลี้ยวไหมเลี้ยวไหมก่อน
ไม่รู้ว่า ไปไปไหนก็ไปเถอะ
เฮ้ยอีเหี้ยนั่น อีเหี้ยนั่นมันขาดนะ
มีผี มุมไม่ใช่
มันไต่กำแพงมันไต่กำแพงอีแม่เหี้ยต้องไปทางไหนวะเอาทางตันอ๋อ ขอร้องเลยพี่ฟังก่อน
เริ่ม
พี่ฟังกูบ้าง
โอ้
กูเดินมั่วซั่วหมดแล้วเนี่ย แยกอีกแล้วโอ้
ทำกูเออ ว้าย
<laughs> โอ้โหเริ่มไกลมาก
โอ๊ย
เริ่มไกลมาก
เติมลม
ตกใจ
เดี๋ยวมันยังไงอ่ะอย่างนี้เอออย่างนี้อย่างนี้
จำทางอ่ะ กูบอกว่าอันนี้จำได้
อย่างนี้ แบบนี้ แล้วก็วันไอ้
ไปทางไหนก็ได้
นี่ไม่แบบนี้เหรอ
ไปทางไหนก็ได้ทางแยกเนี้ย สุดท้ายก็ต้องมาเจอกันตรงกลางอยู่ดี เอ๊ะแต่ทางมันดูไม่ง่ายเหมือนที่คุยกันเอาไว้ อ่ะก็เหมือนเดิมเนี่ย
โอ้กระตุกเป็นอะไรเนี่ยเครียด
อ่ะ อันนี้ตรงไปแล้วก็เลี้ยวอันนี้เลี้ยวตรงนี้เลี้ยวแยกนี้แล้วก็ตรงไป อีแมลงหวี่หน้าเหี้ยเลี้ยวแยกนี้โฮ้ยก็ผีมันมาจากทางนั้นน่ะ
โอ้ย
ควาย
จุกจุกมาติกูจุกมาเอาไปไหนแล้ววะ
มาดิอีเหี้ย
อุ้ยผี
อ้าวมันมาได้นี่มันมาได้นี่อ้าวเหี้ยหายตาย
กู จุก ไม่ได้
รู้สึกว่าตอนนี้กูอาจจะไม่ได้ตกใจมากแล้วหรือเปล่า
อืมรู้สึกเหนื่อยว่ะ
รู้สึกว่ารู้สึกชินกับหน้าผีแล้วตอนนี้
เออ
แต่ถ้าแบบกำลังยืนคุยอยู่เม่อๆแล้วมันพุ่งมากูก็น่าจะกรี๊ดเหมือนเดิม
โอ้ยจำทางไม่ได้แล้ว
แบบกำลังคุยอ้าว กูถามจริงลิฟต์ชั้นนี้มี safe zone อะไรให้กูบ้างไม่มี เตยอยู่ไหนอะ
กูไปตามใจตัวเองอยู่
อ๋อนึกว่าวิ่งอยู่กับผี
ผีหนีกูไปไหนแล้วไม่รู้ ผีหนี
เอ้ามันไม่ไล่มึงเหรอ
เออไม่ได้ไล่มันวนกลับไปแล้ว
ควายมันไปแล้วไปหามึงอะ
อืมตลกอุ้ยมันแห้งกูทำไงอุ้ยมันกูเจอเลย ว้ายกูเจอลิฟต์กูเจอลิฟต์อีเหี้ยกูเก่งจังไม่ใช่ป่าวะ
เจอใคร เอ้าเฮ้ยกูมาด้วยเลยเตย
อุ้ยกูเก่งนะเนี่ยว่าไป
<laughs> เก่งมากอ่ะยังไม่จบยังไม่จบ
อะไรวะ โอ้ยอีเหี้ยมันกับแม่งไป
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเฮ้ยเก่งนะเนี่ยเดินมั่วถ้าดูแมปก็เออ
เออ ตอนแรกก็ดูแมปไปละสักพักไม่ใช่ละ
นี่ไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่สามารถเป็นจริงได้
กูบอกนี่
นี่ต้องไปเฮ้ยจบ chapter หนึ่งแล้ว เราเล่นแบบผีจบได้
สะใจเวอร์ อ่ะมึงจะแพ้เหี้ยอะไรกูอีกไอ้สัตว์
กู cap เลยกู cap เลยบทต่อไป
แปลดิ
กลับไปที่ล็อบบี้ <laughs> ฉันเลือกกลับไปที่ล็อบบี้
กดอันไหนอะล็อบบี้อะ
สีฟ้า
อุ้ยกูอยู่คนเดียว
อุ้ยกลับมาเจอหน้าปีศาจ
โอเคนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บาย